เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเมาเท่านั้นถึงจะขึ้นที่สูงเพราะจริงๆแล้วเป็นคนกลัวความสูง
กลัวความสูงมาก
ใช่ คือหนึ่งอะปีนผาคือปีนปีนยิมอะค่ะผาจำลอง แล้วเราก็ชวนเพื่อนเราไปปีนด้วย
อ่ะ
ทีนี้เป็นคนปีนเก่ง เก่งมาก
อ่ะ
คือขึ้นได้ถึงสูงสุดเลยคือ
เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนั้นปีนบีเลใช่ป่ะที่มีเชือกอะแล้วมันสูงมากอะค่ะ
ใช่ที่มีเชือกดึง
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือเพื่อนก็ปีนถึง แต่พอลงมาเพื่อนหายไป หายไปอ้วก สักอย่าง
มันต้องปลดปล่อยมีปีนต้นไม้ในร้านหมูกระทะเลย
ใช่เขาก็
และไอ้ที่เอาหัวมุดเข้าไปในตู้เย็นอีกอะ
เผาเยอะเหมือนกันนะ
อ่าเป็นไง
หนูก็ไม่รู้มันเป็นช่วงที่เขาเปิดร้านใหม่หนูก็คงอยากจะแบบหนูเป็นแบบเซตแรกๆเลยที่ไปตั้งแต่พี่เขาทำร้านแล้วอยากจะลองสำรวจดูว่ามันเย็นไหมหมูมันจะมีคุณภาพหรือเปล่าหนูไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันหนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูทำไปทำไมหนู
มันเป็นภาพจำ อยากสำรวจ
มันดีดน้องมันดีด
ก็เห็น
เอาหัวมุดเข้าไปในตู้เย็นแล้วทำอะไร
หนู ก็ก็คุยกับข้างในว่าแบบ
คุยกับข้างใน
ไม่เหมือนเมาแล้ว หมายถึงไม่รู้คุยก็แบบ
แม่เขาจะเริ่มจากตู้น้ำแข็งข้างนอกก่อนค่ะ แล้วค่อยไหลตัวเองเข้าไปในครัว
อ่าฮะ อ่า
เริ่มเช็คจากชั้นเก็บของใต้ซิงก์ก่อน
อ่า
แล้วก็ไปตู้จานชาม แล้วค่อยไปจบที่ตู้เย็น แล้วเหมือนไอเย็นปะทะหน้าปุ๊บก็โอ้หนาว
อ่า
หนาวแล้วพูดว่าอะไร
ข้างในนี้หนาวมาก
สภาพเอาอย่างนี้แปลว่าจริงๆแล้วสังสรรค์กันบ่อยไหมหรือว่าปกติแล้วก็แค่ที่ร้านนี้หรือไง
ส่วนใหญ่ก็คือจะเจอกันที่นี่แบบครบครบอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่
ไปกันทีกี่คนคะ
ค่ะ ก็เยอะเหมือนกันเนาะเราเพื่อนเยอะเนาะใช่ปะ
ใช่ค่ะ เยอะก็เนี่ย
ไปกันเยอะ
ไปกันเยอะแต่ว่าหนึ่งเมหนึ่งเมหนึ่งยี่
หนึ่งเมหนึ่งเม
เมียกันสองคน
หวาเมน้ำหนึ่งน้ำ
เฮ้ย
ไปกันอยู่สองคน
ยี่หวาเม
เขาน่ารักนะคู่นี้เขาน่ารักนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะปกติจะเห็นแบบเอ่อคือยังไงอะเวลาไปไปปลิ้นไปเมากันไปปาร์ตี้กันเขาต้องไปสถานที่หรูๆแบบอาซาไอ้คู่นี้มันไปเมากันหมูกระทะ
เป็นไง
มันเป็น safe zone ค่ะ
แต่ต้องได้
มันเป็น safe zone อะไร
เอ อ
มันเป็น safe zone สองคนนี้ถ้ามีงานเลี้ยงช่องเนี่ยไม่ได้เลยนะห้ามเข้าเลยนะ
อย่างงี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าจัดใน ballroom ขึ้นข้างบนหลังคาโรงแรม
เคยไหมเคยปีนไหมเอาแล้วเหรอ
อะไร อะไร
ไม่เคยขึ้นบอลลูนโรงแรม
เอาเลยแสดงว่ายังไม่ได้เล่าให้ฟังเอาเลยเอาเลย
ไม่เคยขึ้น แต่ว่าเคยเคยเหมือนกันค่ะ ที่นั่งวันนั้นอยากสวย feel จิบไวน์โรงแรม
อ่า
แต่ว่านั่ง outdoor ข้างนอก
อ่า
แล้วเมย์ก็เหมือนอ่ะได้ที่แล้วมันก็หันไปมองดีไซน์โรงแรมเขาเป็นแนวแบบเป็นลาดเขาไม่ได้ตรงเป็นตึกที่
อ๋อ
อ่า
เอียง
อาจจะ
อ่า
มันก็มองแล้วก็
มีตัด
ว่าขึ้นได้
เพื่อนห้ามกันหน้าดูเลยไหม
อ่าค่ะเพื่อนก็ตกใจนิดหน่อยแบบมา
เออเอาแล้ว
พูดเล่นเนาะพูดเล่นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดเล่นนะ ใช่นาง
หนูชอบ entertain เพื่อนไงคะ
entertain ก็ขึ้นได้ทำไมอ่ะเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
อย่างฉากอย่างฉากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้
ขึ้นได้
ดูปีนได้มีที่จับใช่ป่ะ
แล้วหนูต้องโชว์ปะคะ
เอออะไรนะยัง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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องโชว์ไหม
เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาในรายการแล้ววุ่นวายอีกเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเมาเท่านั้นถึงจะขึ้นที่สูงเพราะจริงๆแล้วเป็นคนกลัวความสูง
กลัวความสูงมาก
ใช่ คือหนึ่งอะปีนผาคือปีนปีนยิมอะค่ะผาจำลอง แล้วเราก็ชวนเพื่อนเราไปปีนด้วย
อ่า
ทีนี้เป็นคนปีนเก่ง เก่งมากคือขึ้นได้ถึงสูงสุด
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนั้นปีนบีเลย์ใช่ป่ะที่มีเชือกอะแล้วมันสูงมากอะค่ะ
เลยคือ ใช่ที่มีเชือกดึง
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเพื่อนก็ปีนถึง แต่พอลงมาเพื่อนหายไปหายไปอ้วก
เหรออ้วกจาก
หนูแบบขึ้นไปปุ๊บแล้วแบบอุ๊ย
เพราะว่ากลัว
อ๋อเป็น
แล้วก็
คือเหมือนกลัวมากลงมาอ้วกเลย
ใช่หนูแบบว่าเฮ้ยพอแตะแตะได้แล้วแล้วหันมาหาเพื่อน แบบแล้วหนูช็อกไปเลยหนูแบบ เอาลงเลยแล้วก็แบบโหแบบตอนนั้นคือสั่นแล้วแต่ตอนขึ้นมันมองไม่เห็นไงพี่มันเห็นแค่แบบผา
แต่ก็ถูกนะตอนขึ้นที่สูงก็ไม่ค่อยให้มองข้างล่างเท่าไหร่
กำลังจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยทำได้แล้วหันลงมาโอ้ยขาอ่อนแบบหมดแรงแล้วก็แบบลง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 ปุ๊บแล้วหายไปเลย
แล้วหายไปเลย
คือเราอาเจียนเลยเพราะว่ามันเป็นอาการของการกลัว
ใช่เข้าห้องน้ำอาเจียนเลย
กลัว
ตกใจหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอผู้ชายหล่อๆแต่เขาสูงเนี่ยคุณก็อ้วกใช่ป่ะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมสูงเนี่ย